สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเมษคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปความรักนะคะ ประจำเดือนเมษายน 2568 ค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะไปเปิดไพ่กันนะคะสำหรับนะคะเพื่อนๆที่ชื่นชอบพลังงานความหอม แล้วก็เชื่อว่า พลังงานความหอมเนี่ยนะคะ จะช่วยเสริมสร้างเสน่ห์ทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จ แล้วก็มีชัยไปกว่าครึ่ง แม่หมอขอแนะนำนะคะ ความหอมของ The Empress of Love ค่ะ ให้ความหอมที่สะอาด หอมหรู หอมแพง กลิ่นกาย หอมมากๆ คุณจะกลายเป็นคนที่ตัวหอมนะคะ ติดทนนานค่ะ บอกได้เลยว่าเป็นความหอมระดับพรีเมียม ใครที่สนใจแม่หมอแปะรายละเอียดไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ เป็นพลังงานที่ทำให้คุณเนี่ยดึงดูดความรักและก็ความโชคดีด้วยไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ความหอมทำให้คุณมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะนะคะ ก็ไปดูพลังงานเช็คพลังงานกันก่อนนะคะ ถ้าพลังงานนี้ตรงคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปของคุณในเดือนเมษายนก็ได้ค่ะ ความรักนะคะ ชาวเมษคุณได้ไพ่9เหรียญค่ะ ราชาถือดาบ 2ดาบ แล้วก็จะเป็นเด็กถือถ้วยนะคะ ไพ่ The Wheel of Fortune ค่ะ แม่หมอว่าพลังงานของคุณนะคะ คุณอาจจะคบอยู่กับชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม หรือชาวราศีเมษนะคะ ราศีพิจิก แล้วก็ราศีสิงห์ก็ได้นะคะ ธาตุน้ำพิจิกกรกฎมีนค่ะ ธาตุดินแล้วก็พฤษภกันมังกรนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าการเป็นคุณน่ะ แม่หมอว่าคุณมีความสุขนะ คุณรู้สึกอิสระกับชีวิต รู้สึกอยากจะดูแลตัวเอง ให้อะไรกับตัวเอง เปย์ตัวเอง คือได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ทีนี้การที่คุณมีความรักอยู่ในช่วงนี้ แม่หมอรู้สึกว่าการ take action กับคนรักของคุณเนี่ย แม่หมอรู้สึกว่าเขานิ่งเฉย เขาไม่ค่อย take action อะไรกับคุณ แต่ถามว่าคุณน่ะ มันเหมือนกับถ้าคุณสามารถที่จะอยู่คนเดียวได้ แล้วคุณมีความสุขอะ คุณอาจจะกำลังตัดสินใจอยู่ก็ได้นะคะ สำหรับคนที่นิ่งเฉย เฉยเมย ไม่ action อะไรเลย คือคนเราเวลามีความรักนะคะ คุณเองก็คงอยากที่จะได้บรรยากาศความรักที่โรแมนติก คนรักใส่ใจ ถามไถ่ โทรหา ห่วงใย ถามสารทุกข์สุขดิบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่คนที่คุณคบด้วยเขาดูนิ่งเฉย และไม่ได้มีในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์เลย ไม่ได้พูดถึงในเรื่องของอนาคตว่าจะเอายังไงจะเป็นยังไง อนาคตมีกันและกัน มากน้อยแค่ไหน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะไม่ได้พูดถึงเลยก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่สำหรับคุณความรู้สึกนะคะ ถ้าคุณจะมีคนรักก็ควรที่จะพูดถึงในเรื่องของอนาคต พูดถึงความมั่นคง พูดถึงทิศทางความเป็นไป เรียนรู้กันมากกว่านี้ เขาชอบอะไร คุณชอบอะไร วิธีคิดเป็นยังไง mindset ยังไง เราเข้ากันได้ดีไหม มันควรที่จะมีการ action นะคะ แต่คุณอาจจะรู้สึกถึงความนิ่งเฉย ความกระด้างกระเดื่องนะของเขานะคะ ซึ่งไม่ยอม action อะไรเลย อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังจะตัดสินใจก็ได้ว่า โอ้ จะไปต่อหรือพอแค่นี้กับความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าคุณสามารถอยู่คนเดียวได้ ดูแลตัวเองได้ คุณมีความสุขกับการอยู่คนเดียว แล้วจะมีเรื่องของเขาเนี่ยมาทำให้คุณคิดหรือมาทำให้คุณตั้งคำถามตลอดเวลาทำไมว่า การที่มีเขาอยู่ในชีวิตเนี่ยก็เหมือนไม่มีเนี่ย แล้วจะมีเพื่ออะไร อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแม่หมอจะมาเช็คความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณ คนที่นิ่ง คนที่ไม่ action อะไรเลยอะเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง จนทำให้คุณรู้สึกว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ นึกภาพออกไหมอ่ะ โอเคนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณค่ะ Temperance เขาคนนี้อาจจะเป็นชาวธนูก็ได้นะ 7 ไม้เท้า 1 ไม้เท้า แล้วก็ 4 เหรียญนะคะ 7 ดาบ โอเค เราดูไพ่ 5 ใบนี้ก่อน แม่หมอมองว่ายังไม่ได้เห็นในเรื่องของ เป้าหมาย หรือทิศทางความรักที่เกี่ยวอะไรกับคุณสักเท่าไหร่นะคะ แต่แม่หมอกำลังรู้สึกว่าเขากำลังโฟกัสในเป้าหมายของเขาอันสูงสุดเลยเนี่ย ก็คือการทำงานคือการเก็บเงิน แล้วก็ คือสิ่งเหล่านี้ แทนที่เขาจะมา พูดคุยกับคุณใช่ไหมว่าตอนนี้เนี่ยเขาอาจจะกำลังโฟกัสงานนะ เขาอาจจะกำลัง มุ่งมั่นในเรื่องของการเก็บเงินเก็บทองนะ เขาวางแผนจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่นะ อะไรแบบนี้ค่ะ เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิต เพื่อเปลี่ยนแปลงฐานะ เปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่ให้ชีวิตเนี่ยดีขึ้น มีการเติบโต มีการพัฒนาชีวิตอุดมสมบูรณ์มากขึ้น แต่เขาไม่บอกคุณ ในแผนของเขา เขาแอบทำอยู่คนเดียว แอบเงียบ แอบซุ่ม แอบทำ แอบอะไรก็ไม่รู้อยู่คนเดียวอย่างเงี้ยค่ะนะคะ คือวางแผนทำอยู่คนเดียวโดยที่ไม่บอกคุณ แล้วคุณก็เลยรู้สึกว่าเขานิ่งเฉย แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลย แต่เขาอาจจะกำลังวางแผนซุ่ม ทำสิ่งนี้เพื่อคุณอยู่ก็เป็นไปได้นะ อ่ะ โอเคค่ะ ทีนี้แม่หมอจะขยายต่อนะคะ ในแผนการของเขาในตรงนี้ที่เขาไม่ได้บอกคุณเนี่ย เขาคิดว่าเขาจะทำอะไรเพื่อคุณบ้าง โอเคนะคะ โฟกัสการทำงาน โฟกัสการเก็บเงิน ขยันทำงานมากๆ เพื่อปรับเปลี่ยนสถานการณ์ชีวิตที่ดีขึ้น เพื่อคุณหรือเปล่า อ่ะ ลองดูนะคะ เขามีคุณอยู่ใน plan ของเขาหรือเปล่า เพียงแต่เขาวางแผน แล้วเขาไม่บอกคุณเท่านั้นเองค่ะ อ่ะ สำหรับคุณเนี่ย เขาเห็นในเรื่องของความสำคัญในชีวิตไหม เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณไหม ลองดูนะเขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณไหม หนึ่งดาบ สามถ้วย King of Cups เด็กถือไม้เท้า แล้วก็7เหรียญ คือก็พูดกันตามตรงเลยนะคะว่าแม่หมอรู้สึกว่าชีวิตของเขานะคะเขายังรักสนุกอยู่กับเพื่อนเนาะเหมือนกับว่าเขาไม่พร้อมนะยังไม่พร้อมที่จะคิดในเรื่องราวของการสร้างอนาคตการใช้ชีวิตคู่ยังไม่ได้คิดเลยนะเพราะว่าเขาเนี่ยเหมือนกับว่ามุ่งมั่นกับเป้าหมายของเขาเป้าหมายของเขาคืออะไรคะในเรื่องของการทำงานนะคะเด็กถือไม้เท้าเป้าหมายในชีวิตการทำงานการวางแผนอนาคตการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตการขยายการเติบโตในทางธุรกิจการงานการเก็บเงินเก็บทองการได้ผลกำไรลงทุนอะไรถึงจะได้ผลดีลงทุนอะไรถึงจะได้เก็บเกี่ยวได้ผลกำไร โฟกัสไปในเรื่องของการขยายการเติบโตทางธุรกิจหน้าที่การงานนะคะแล้วเขาก็ยังเป็นคนที่เขาเรียกว่า คิงคัพกับ3ถ้วยนี้นะคะขึ้นมาเนี่ยเป็นคนที่ จริงๆเขาอาจจะดูนิ่งเฉยกับคุณนะแต่ทำไมเขาดูเหมือนเวลาที่เขาออกงานสังคม เวลาที่เขาไปกับเพื่อนเขาเป็นคนที่ดีกับคนอื่นมากเลยนะ ให้เกียรติคนอื่นนะคะเฮฮาปาร์ตี้สังคมแบบ อ่อนโยนเป็นคนที่ดูแบบ ถ้าคนอื่นมองเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าคุณโชคดีมากๆเลยที่ได้ผู้หญิงคนนี้หรือผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นแฟนแต่กับคุณเขานิ่งเฉยแต่คนอื่นเนี่ยเขาดูอ่อนโยนเขาดูให้เกียรติเขาดูน่ารักเขาดู friendly จนใครๆก็คิดว่าเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่อบอุ่นน่ารักน่าจะเอาใจใส่คนรักดีอะไรดีแต่สำหรับความรู้สึกของคุณตรงกันข้ามเลยอันนี้สำหรับของคนที่เข้ามาฟังแล้วพลังงานตรงนะ แต่ถ้าไม่ตรงกับคุณเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่คลิปของคุณนะคะต้องดูพลังงานด้วยนะคะ โอเคค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ plan เลยนะคะเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ งั้นไปดูกันก็แล้วกันนะคะว่า เขารักคุณไหมถามตรงๆเลยดีกว่านะคะ <laughs> ถึงจะไม่ได้ plan อะไรเกี่ยวกับคุณเลยถึงจะไม่ได้แสดงออกอะไรเลยลึกๆในใจเนี่ยเขารักคุณไหมอ่ะ แต่อาจจะไม่พร้อมในเรื่องของการแต่งงานหรือว่าคิดในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่เท่านั้นเองเนาะ ลึกๆในใจเขารักคุณไหม2เหรียญ Six of Cups 5เหรียญ Strength The Moon ตอบถามว่ารักคุณไหมมันตอบได้ไม่ชัดเจนว่ารักหรือไม่รักจริงๆนะคะถามว่ามันยังถ้าถามว่ารักไหมแบ่งรับแบ่งสู้อยู่ไม่ได้ปฏิเสธนะแต่ก็ไม่รับ ว่ารักหรือไม่รักนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่เขาบอกกับคุณได้นั่นก็คือ เขาก็รู้สึกผูกพันกับคุณเหมือนกันนะคะรู้สึกว่าบางครั้งก็รู้สึกเหมือนคุณเป็นพี่เป็นน้อง รู้สึกเหมือน มีความเอ็นดู มีความแบบ มีความก็เอ็นดูอ่ะ ก็เอ็นดู ก็ผูกพันน่ะ ก็รู้สึกดีอ่ะ แต่ไม่แน่ใจว่า energy เนี้ยเป็นความรักหรือเปล่า จริงๆ เพราะบางทีเขารู้สึกเหมือนกับว่า เขาไม่พร้อมที่จะดูแลใคร อาจจะเป็นความรู้สึกที่เขาก็ได้นะคะ ว่าอาจจะยังไม่พร้อมดูแลใครนะคะ ประมาณนี้เนาะ ซึ่งแม่หมอมองว่าสถานการณ์ของคุณกับเขาว่า มันเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองเข้ามาเกี่ยวข้องไหม เช่นถ้าสมมุติว่า ในความคิดของเขา ถ้าเขาได้เจอกับคนที่รู้สึกว่าใช่กว่า นี่ขอพูดตรงๆเลยนะคะ อาจจะดู toxic นิดนึง แต่ถ้าคุณรับได้คุณก็ฟัง แต่ถ้าคุณรับไม่ได้ รับความจริงตรงนี้ไม่ได้ คุณก็อาจจะต้องปิดคลิปไปก็ได้นะคะ เพราะแม่หมอจะพูดตรงๆว่า แม่หมอมองว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ถ้าคบหากันจริงๆเนี่ย อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินการทอง แม่หมอไม่รู้ว่าสถานะการเงินของคุณเป็นยังไง สถานะการเงินของเขาเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไปโฟกัสที่การเงินของเขา แล้วเขาก็ไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบใครในเรื่องตรงนี้ด้วย เขาอยากจะโฟกัสที่ตัวเอง แต่ถ้าในความรู้สึกของเขา ถ้าเขาได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เขารู้สึกว่ามีพลัง มีความมั่นคงในชีวิต และเขาพอที่จะพึ่งพากันได้อะไรแบบนี้ค่ะ คือหนึ่ง ไม่มีใครมาเป็นภาระของใคร แต่แม่หมอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคิดว่าการที่เขาคบคุณน่ะ คุณอาจจะต้องดูแล้วพึ่งพาเขามากเกินไปหรือเปล่า เขาอาจจะไม่รู้สึกว่าเขาจะดูแลคุณได้ประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้าเขาได้เจอใครสักคนหนึ่งที่แบบเท่าเทียมกัน ไม่ต้องแบบพึ่งพาอะไรกันมากมาย คือเหมือนกับว่าดูแลรับผิดชอบตัวเองได้นะคะ ประมาณนั้นนะมีความมั่นคงทั้งคุณทั้งตัวเขาเองหรือทั้ง ใครก็แล้วแต่ที่เขากำลังจินตนาการหรือนึกถึงประมาณนี้ค่ะ มันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดี เพราะฉะนั้นไพ่เดอะมูนเนี่ยก็อาจจะบ่งบอกในเรื่องของความรู้สึกแบ่งรับแบ่งสู้ ไม่แน่ใจตอบไม่ได้ว่ารักหรือไม่รัก แต่ถามว่าผูกพันไหม ก็ผูกพัน ยังไม่ชัดเจนในเรื่องของความรู้สึกนะคะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์หรือชาวราศีมีนก็ได้ อ่ะ งั้นไปดูในเดือนเมษายนนะคะ ไปดูในเดือนเมษายนว่าแนวโน้มระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรบ้าง เพราะฉะนั้น หากว่าคุณตัดสินใจจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ถ้าคุณมาฟังคลิปนี้แล้วสถานการณ์เนี่ยมันก็ คล้ายๆกับ energy ของคุณ คุณก็สามารถใช้เป็นแนวทางได้ แต่ถ้ายังไม่แน่ใจก็สามารถที่จะดูดวงส่วนตัวได้นะคะ รายละเอียดแม่หมอก็แปะไว้ใต้คลิปค่ะ อ่ะ ไปดูกันนะคะ ความสัมพันธ์ในเดือนเมษายนค่ะ สามไม้เท้า อัศวินไม้เท้า The Chariot 3 ดาบ แล้วก็มีไพ่4ไม้เท้าด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวตรงนี้แม่หมอขอขยายนิดนึงนะคะ แต่มองว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลนะคะ ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนแดนไกล คุณอาจจะคบอยู่คนไกลคนต่างชาติ หรือคนไทยอยู่ต่างประเทศ หรือคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณมากๆ แม่หมอรู้สึกว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางนะ เขาอาจจะเดินทางกลับประเทศของเขากลับจังหวัดของเขา หรือเขาอาจจะมีเกณฑ์นะคะ เดินทางที่จะมาพูดมาคุยกับคุณเรื่องความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ จะได้พบได้เจอกันนะคะ หรือในเดือนเมษายนเนี่ยมีเกณฑ์ที่คุณกับเขาจะได้เคลียร์ใจกันแต่ไพ่3ดาบเนี่ยการเคลียร์ใจเนี่ยมันจะเป็นไปในทางบวกหรือทางลบแม่หมอก็ไม่แน่ใจ ซึ่งคุณเองก็อาจจะมีเรื่องที่จะต้องเคลียร์ใจกับเขา เขาก็ต้องมีเรื่องที่จะต้องเคลียร์ใจกับคุณ บางครั้งสถานการณ์ในเดือนเมษายนอาจจะเป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องตัดสินใจก็ได้นะคะ ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ หรืออาจจะคบกันในแบบพี่น้อง หรืออาจจะเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันก็ได้ แม่หมอขอเคลียร์ในเรื่องของ3ดาบสักนิดนึงนะคะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ เพราะคุณเองก็รู้สึกว่ามีเขาก็เหมือนไม่มีคุณดูแลตัวเองได้สบายๆอยู่แล้ว แต่เขาอาจจะมองอะไรที่แบบ มองอะไรที่มันมากกว่าคุณนะคะ คนที่มั่นคงกว่าอย่างเงี้ยค่ะ คนที่มีสถานการณ์การเงินที่ดีกว่าคุณแบบนี้ อันนี้ขอพูดตรงๆเลยนะคะ เช่นนั้นก็ได้นะ อ่ะ ขอขยาย3ดาบนะคะ คืออะไร ไพ่ The Magician 3ดาบคือ3เหรียญ 6ไม้เท้า 4ถ้วย 5ไม้เท้านะคะ แม่หมอรู้สึกว่ามีความขัดแย้งกัน มีความขัดแย้งกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ อาจจะใช้ในเรื่องของเรียกว่าเวลาที่จะพูดตรงไปตรงมาในแบบว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ คุณรู้สึกยังไงกับเขา มันเป็นเรื่องของการที่พยายามไม่สื่อในเรื่องของความตรงไปตรงมาว่าสมมติว่าเขาไม่ใช่คนรักที่ดีของคุณเลยนะ เขาไม่เคยเอาใจใส่ เขาไม่เคยถามไถ่ เขาไม่เคย action เขาไม่เคยที่จะพูดถึงอนาคตระหว่างคุณกับเขาเลยแบบเนี้ย คุณก็ไม่กล้าที่จะพูดกับเขาตรงๆ แต่ก็คือจะใช้ในเรื่องของคำพูดอื่นๆ เช่นการเล่นแร่แปรธาตุหรือการใช้ปัญญาที่จะพลิก เขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> ปฏิภาณไหวพริบอะไรก็แล้วแต่ที่คุณจะใช้สื่อสารกันในแบบให้เขาได้รู้แต่ไม่ใช่คำพูดแบบตรงไปตรงมา ซึ่งแม่หมอก็เชื่อว่าเขาเองก็เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นการพูดคุยระหว่างคุณกับเขาเนี่ยการสื่อสารของคุณอาจจะทำให้เขาเข้าใจไปอีกแบบนึง การสื่อสารของเขาก็อาจจะทำให้คุณเข้าใจไปอีกแบบนึง มันก็จะเป็นการแบบห้ามไม่เท้าเนาะ ไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันแบบเหมือนกับต่อต้านกันกลายเป็นเรื่องราวแบบ บานปลายนะ ทะเลาะกัน เพราะฉะนั้น มันก็เป็นไปได้ว่าอาจจะไม่ได้แบบ happy มากนักในเรื่องของ3ดาบนะคะ ไม่ได้ happy มากต่างคนก็ต้องต่างแบบเขาเรียกว่าครุ่นคิดหรือหาคำตอบว่าจะเอายังไงดีกับในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ แล้วก็อาจจะไม่ได้เคลียร์อะไรกันได้อย่างลงตัวนะคะ เพราะแม่หมอเห็นในเรื่องของไพ่ในเรื่องของการเดินทาง ในเรื่องของการไปติดต่อสื่อสารในเรื่องของการทำงานการพูดคุยเจรจาในเรื่องของธุรกิจการงานของเขาหรืออาจจะเป็นของคุณด้วยก็ได้นะคะ ที่บางทีเนี่ยมันไม่มีเวลามานั่งเคลียร์กัน หรือเขาอาจจะถึงเวลาที่เขาอาจจะต้องเดินทางกลับประเทศ หรือกลับบ้านเกิดของเขาเพื่อที่จะไปเคลียร์อะไรต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานที่เข้ามาพอดี ก็เลยมีความรู้สึกว่ามันก็ยังเป็นอะไรที่ค้างคาใจ ยังไม่ได้มีอะไรตัดสินว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ แต่สิ่งที่ไม่เข้าใจกันนี่แหละมันอาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณและเขานะคะ ค่อยๆห่างออกจากกันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะอ่ะ แม่หมอขอขยายแนวโน้มของคุณและเขาอีกสักนิดนึงก็แล้วกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้ขอขยายอีกสัก3ใบ ได้ไพ่ Ten of Cups 9ถ้วย แล้วก็ The Star แม่หมอก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ย9ถ้วย10ถ้วยขึ้นมาแล้วก็ The Star ขึ้นมาเนี่ย จริงๆในภายหลังเนี่ยคุณกับเขาอาจจะได้พูดคุยกันถึงเป้าหมายจริงๆที่คุณต้องการแม่หมอมองว่าคุณต้องการนะ10ถ้วยคุณต้องการความชัดเจนคุณต้องการ รู้ว่า ในอนาคตน่ะเขาอยากจะแต่งงานกับคุณไหมอยากจะมีกันและกันเป็นคู่ชีวิตไหมคุณอาจจะเปิดเผยกับเขา แบบตรงไปตรงมาก็ได้หลังจากที่ อาจจะตัดสินใจที่จะไปต่อหรือพอแค่นี้ใช่ไหมคะ ถามให้รู้ถามให้ชัดเจนไปก่อนว่าเขาจะเอายังไงแบบนี้ค่ะแล้วแม่หมอก็รู้สึกว่า9ถ้วยเนี่ยคำตอบที่ได้นะคำตอบที่ได้เนี่ยเขาอาจจะตอบว่าเขาอะ ยังพอใจที่จะอยู่คนเดียว มีความสุขอยู่การเป็นตัวของตัวเองระหว่างคุณกับเขาไม่ได้ปฏิเสธว่าจะไม่มีคุณอยู่ในอนาคตในภายภาคหน้าแต่ว่าการเจอกันแบบนานๆครั้งการไปไปมาๆการยังมีอะไรที่เชื่อมต่อกันเนี่ยแบบไปต่อเรื่อยๆแต่ยังไม่ได้มีเป้าหมายหรือไม่ต้องไปโฟกัสตรงจุดนั้นเนี่ยแม่หมอว่าคุณจะได้คำตอบแบบนี้ ซึ่งมันก็ยังไม่ตรงปกหรือตรงใจนะคะที่คุณต้องการเพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วล่ะว่าคุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้เพราะสำหรับเขาเขาก็ยังปากแข็งนะคะว่าเขาไม่กล้าที่จะพูดตัดจบกับคุณอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะกลัวคุณเสียใจก็ได้อาจจะกลัวคุณแบบรับไม่ได้หรืออาจจะไม่อยากมองว่าเขาเป็นคนที่ใจร้ายก็ได้เขาก็เลยเหมือนแบ่งรับแบ่งสู้ว่าก็จริงๆตอนนี้ก็ไม่พร้อมที่จะแต่งงานหรือจะมีครอบครัวเขายังมีความสุขหรือยังมีอะไรหลายๆอย่างนะคะที่เขาอยากจะทำตามความฝันตามเป้าหมายของเขา แต่ระหว่างคุณกับเขาไพ่ The Star เนี่ยมันเป็นไพ่ของความสันโดษหรือเป็นไพ่ของคนที่ต่างคนต่างอยู่นะคะ อยู่ในพื้นที่ของกันและกันไปก่อนใช้ชีวิตของคุณไปก่อน ใช้ชีวิตของเขาไปก่อน เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม หรือว่ามีความพร้อมมากเกินกว่านี้ค่อยมาคุยกัน เพราะฉะนั้นคำตอบนี้มันก็จะเป็นเช่นนี้ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณเองก็ต้องตัดสินใจเองเนาะมันไม่มีคำตอบที่ชัดเจนจากเขานะคะอะถ้าเขาบอกคุณได้ในตอนนี้ลึกๆจากใจเขาเลยนะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีกุมนะคะ ลึกๆจากใจเขาเลยอะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ ลึกๆในใจของเขาเลยเขาอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ King of Cups แล้วก็ ไพ่ The Fool ค่ะ ไพ่ The Empress Page of Cups ไพ่พระ คุณอาจจะคบอยู่กับชาวพฤษภก็ได้นะคะ แม่หมอมองว่า คือจริงๆแล้วว่าถ้าลึกๆในใจเนี่ยเขาอาจจะไม่กล้าที่จะบอกกับคุณแบบตรงไปตรงมานะ แต่ถ้าเราไปล้วงลึกความรู้สึกของเขาเขาจะบอกคุณว่า เขาอะบอกว่าคุณเป็นคนที่น่ารัก คุณเป็นคนที่ดีนะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่ดีนะ คุณเป็นคนที่เพียบพร้อม พร้อมที่จะเป็นพ่อบ้านแม่บ้าน พร้อมที่จะดูแลลูกๆ พร้อมที่จะเป็นคุณพ่อคุณแม่ คือมันมีความเพียบพร้อมความอุดมสมบูรณ์ที่สุดในชีวิตของคุณไม่มีอะไรนะคะ ที่เขาอยากจะตำหนิคุณเลยแม้แต่นิดเดียวเองค่ะ แล้วก็คุณน่ะยังเป็นคนที่น่ารักอบอุ่นแล้วก็เสียสละด้วยแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจากเขาเองที่ยังรักอิสระอยากจะไม่ได้อยากจะที่จะถูกอะไรมาผูกมัดหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณลึกๆเลยเนี่ยแต่พูดไม่ได้คืออยากให้คุณได้พบเจอกับใครสักคนหนึ่งที่ดี ที่แบบเป็นคนที่ดีที่คู่ควรกับคุณได้เรียนรู้ได้ในแบบที่คุณต้องการนะคะ ถ้าคุณได้เจอใครคนนั้นเขาก็อยากบอกว่าเขายินดีด้วยนะ มันอาจจะเจ็บปวดใจนะคะ แต่ถ้าใคร energy ที่ตรงเนี่ยแม่หมอก็ไปเจาะความรู้สึกในใจของเขานะคะ ให้คุณเรียบร้อยแล้ว แม่หมอจะเปิดไพ่ Romance Angel ให้คุณนะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรบ้าง Romance Angel ค่ะ บางครั้งถ้าไพ่ใบนี้อยากจะบอกกับคุณนะคะ ก็ถ้าคุณตัดสินใจที่จะถ้าคุณได้ฟังลึกๆในใจของเขาแล้วเนี่ย ถ้าคุณรู้สึกว่า คุณไม่ควรที่จะไปต่อ ใดๆก็แล้วแต่ถ้าคุณรู้สึกเช่นนั้นนะก็จงอนุญาตให้หัวใจของคุณนั้นนะคะได้พบกับใครคนใหม่ที่ คุณอาจจะรู้สึกหลงไหลหรือมี passion กับใครก็แล้วแต่ในชีวิตของคุณ คุณก็สามารถที่จะเปิดใจได้นะคะ ประมาณนั้นนะคะ ก็เขาพูดมาอย่างนี้แล้วเนาะว่าอยากให้คุณไปเจอกับคนที่ดีที่ดีกว่าถ้าคุณปรารถนาในเรื่องของการแต่งงานอะไรแบบนี้ค่ะเพราะเขายังรักอิสระอยู่เนาะ แล้วก็ตามหาใครสักคนหนึ่งที่ใช่ที่เกิดมาเพื่อกันและกัน นั่นหมายความว่าไพ่ใบนี้อาจจะบอกว่าถ้าความรู้สึกของคุณไม่อยากจะไปต่อคุณอาจจะยังมีใครสักคนหนึ่งที่เกิดมาเพื่อคุณเพื่อเป็นหนึ่งเดียวของคุณก็เป็นไปได้หรือบางครั้งตัวเขาเองอาจจะวันหนึ่งนะคะถ้าคุณกับเขาไม่ได้แบบ ไปต่อกันแบบนี้ค่ะเขาก็อาจจะไปเจอใครสักคนหนึ่งที่เกิดมาเพื่อเขาแล้วใครสักคนหนึ่งที่เกิดมาเพื่อคุณเป็นคนที่เขาตามหาหรือเป็นคนที่เขาตามหาก็ได้ถ้าความสัมพันธ์นี้มันไม่สามารถที่จะไปต่อกันได้นะคะเพราะแม่หมออ่านไปแล้วว่าเขาเองก็ลึกๆในใจเขาก็เหมือนกับไม่แน่ใจนะคะในความรักของคุณและเขามันตอบไม่ได้ว่ารักไหมมันแค่ผูกพันแต่ทีนี้ในใจของเขาเขารู้สึกว่าเขาอยากเจอใครสักคนหนึ่งที่รู้สึกเหมือนกับมันใช่ที่สุดอะนะประมาณนั้นนะอาจจะได้เจอในอนาคตก็ได้ค่ะแล้วก็ ได้ไพ่ Playfulness ถ้าคุณและเขานะคะได้เจอคนที่ถูกใจได้เจอคนที่เข้ามาเติมเต็มให้แบบรู้สึกมีความสุขจริงๆไม่ใช่แบบสถานการณ์คลุมเครือหรือนิ่งเฉยแบบนี้นะคะคุณอาจจะได้สัมผัสถึงพลังงานความรักในแบบที่คุณต้องการได้อย่างถูกต้องและดีที่สุดซึ่งเขาเองถ้าเขารู้สึกแบบนั้นเขาก็อาจจะแบบมีความคิดที่เปลี่ยนไปเช่นการที่เขายังรักอิสระอยู่อาจจะแปลว่าเขายังไม่เจอคนที่ ถูกใจจริงๆก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นจงเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะไปเจอกับคนที่คุณตามหาหรือเขาตามหาก็น่าจะดีกว่าอันนี้ก็เป็นแนวทางให้กับคุณนะแต่ถ้าคุณยังรักหรือว่าคุณยังทำใจไม่ได้ก็ลองพิจารณาเอาว่าคุณจะ ลองอดทนอยู่ในความสัมพันธ์นี้ไหมหรือลองให้เขาแบบ เรียนรู้ไปเรื่อยๆลองเรียนรู้กันไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้ค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่แม่หมอเห็นนะคะ สำหรับเพื่อนๆชาวเมษคุณลองโฟกัสที่ตัวเองนะคุณพยายามทำให้ตัวของคุณเองเนี่ยเป็นเหมือนแบบที่เขาต้องการอะเช่นเขาต้องการคนที่มีความมั่นคงในชีวิตแบบเหมือนกับว่า มีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนะคะก็ไปโฟกัสตรงนั้นวันหนึ่งวันใดเนี่ย คุณทั้งสองคนเนี่ยอาจจะได้สมหวังก็ได้อาจจะได้สมหวังกันก็ได้เพราะเขาก็ยอมรับตรงๆว่าเขาไม่สามารถที่จะดูแลชีวิตของคุณได้ แบบเต็มที่อะไรแบบนี้ไม่อยากให้ใครมาเข้ามาแล้วมาเหมือนมาเป็นภาระกันเงี้ยแต่อยากได้คนที่แบบว่ามีเขามั่นคงคุณมั่นคงต่างคนต่างเข้ามาใช้ชีวิตด้วยกันแชร์ทุกอย่างด้วยกันแล้วก็แฮปปี้มีความสุขเขาน่าจะชอบประมาณนั้นนะคะสำหรับเพื่อนๆชาวเมษก็ลองดูค่ะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดแม่หมอก็แปะไว้ใต้คลิปแล้วเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเองนะคะคุณอาจจะได้เจอกับรักครั้งใหม่นะคะเมื่อคุณนะคะมีพลังงานของความสดชื่นมีพลังงานของความหอมความมั่นใจในตัวเองนะคะด้วย The Empress of Love ของแม่หมอลองดูนะอาจจะเกิดพลังงานดีๆเสน่ห์ที่ดีนะคะเสน่ห์ที่จะดึงดูดความรักที่ดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้ค่ะแม่หมอก็แปะรายละเอียดช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ